มาต่อเนื่องกันที่การแข่งขันฟินสวิมมิ่งนะคะ โดยนักกีฬาของไทยค่ะ ก็สามารถคว้าได้ถึง สิบสี่ เหรียญทองในศึกเวิลด์คัพที่ไต้หวันค่ะ การแข่งขันฟินสวิมมิ่ง สองพันยี่สิบ อ่า ฟินสวิมมิ่งในรายการ สองพันยี่สิบห้า ซี เอ็ม เอ เอส World Cup Fin Swimming Indoor ที่เมืองเกาสงไต้หวันนะคะ ในช่วงวันที่ สิบถึงสิบสี่ กันยายนค่ะ ทีมดำน้ำไทยส่งนักกีฬาเข้าร่วมชิงชัยทั้งหมด สิบแปด คนด้วยกันผลปรากฏว่าฟินสวิมมิ่งของไทยนี่ก็ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมค่ะ คว้ามา สิบสี่ เหรียญทอง สิบห้า เหรียญเงิน แล้วก็ ห้า เหรียญทองแดง รวมทั้งสิ้น สี่สิบสาม เหรียญนะคะ พร้อมกับยังคว้าถ้วยรางวัลคะแนนรวมอันดับที่สองในรายการนี้ค่ะ ด้านนายรณชัยจินดาพลนะคะ นายกสมาคมกีฬาดำน้ำแห่งประเทศไทยเผยว่าความสำเร็จในครั้งนี้เกินเป้าหมายที่สมาคมกีฬาดำน้ำแห่งประเทศไทยได้วางเอาไว้ ก็ชื่นชมนักกีฬาและผู้ฝึกสอนที่ทุ่มเทแรงกายแรงใจ เต็มที่แสดงศักยภาพออกมาอย่างดีค่ะ ขณะเดียวกันก็เป็นการตอกย้ำศักยภาพและการพัฒนาของนักกีฬาดำน้ำฟินสวิมมิ่งไทยบนเวทีโลกด้วยค่ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งชนิดกีฬานะครับ ถึงแม้ว่ายังไม่ได้รับการบรรจุในโอลิมปิกเกมแต่ก็มีการแข่งขันในระดับโลกหลายรายการนะครับ ฟินก็คือที่เรารู้จักกันในตีนกบนั่นแหละ
ใช่
อ่าแล้วก็มาแข่งขันในสระระดับมาตรฐานนะครับ
ก็จะทำให้เวลาการว่ายน้ำอาจจะดีกว่าว่ายน้ำแบบปกตินะคะ
อ่าใช
เพราะว่ามีตีนกบที่ช่วยทำให้ตีขาแล้วได้ความเร็วนะคะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งประเภทชนิดกีฬานะคะ
่ อ่าถูกต้อง
ที่นักกีฬาดำน้ำของไทยก็สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม
โอ้ทำได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สามสิบสี่ เหรียญรางวัลในรายการนี้ สิบสี่ เหรียญทอง สิบห้า เหรียญเงิน ห้า เหรียญทองแดงครับ ยอดเยี่ยมครับกับทัพนักกีฬาฟินสวิมมิ่งของไทยนะครับ นี่ครับโฉมหน้าของพวกเขาครับ